เจาะลึก Insight ห้า Generation จากหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ นี่คือข้อมูลที่นักการตลาดต้องรู้ Baby Boomer ต้องการอะไร Baby Boomer แบ่งแยกย่อยเป็นได้กี่ Generation Gen X ล่ะ พวกเขาวันนี้สำคัญต่อธุรกิจและการตลาดขนาดไหน Gen Y หรือ Millennial อะไรคือ Insight ของพวกเขาที่เราต้องรู้ให้ไวก่อนจะสายเกินไป และ Generation Z ล่ะ หรือ Gen Z ที่เราคุ้นเคยเนี่ย แท้จริงแล้วพวกเขากำลังก้าวเข้ามาเป็น Consumer กลุ่มใหญ่เรารู้อยู่หรือเปล่า และสุดท้ายครับ Generation Alpha เด็กตัวเล็กในวันนี้กลับกลายเป็นผู้นำของคนในบ้าน นี่คือคลิปวิดีโอที่จะพาเพื่อนๆนักการตลาดมาฟังเรื่องราวสรุป Insight ของผู้บริโภคทั้ง ห้า Generation จากหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel ช่องการตลาดวันละตอน วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้เจาะลึก Insight ทุก Generation ไปด้วยกันนะครับ จากเนื้อหาของหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ ที่ผมจะเอามาสรุปให้กับเพื่อนๆนักการตลาดทุกคนได้ฟังเพื่ออัปเดตความรู้ไปด้วยกัน ในหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ มีบทหนึ่งก็คือบทที่สอง บทที่สองในเล่มครับจะเป็นการพูดอธิบายเจาะลึกถึงที่มาที่ไปของแต่ละ Generation พร้อมกับคำอธิบายว่าณตอนนี้แต่ละ Generation จากภาพรวมทั่วโลกนะครับ พวกเขากำลังอยู่ในภาวะไหนกำลังอยู่ในวิกฤตใด โดยที่เราอาจจะไม่รู้หรือเปล่า นะครับ ฉะนั้น บทความนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมเอามาจากบทความเดิมที่อยู่ในเว็บไซต์การตลาดวันละตอนอยู่แล้ว แต่เอามาเล่าให้เพื่อนๆนักการตลาดได้ฟังกันสำหรับคนที่สะดวกฟังมากกว่าอ่าน ส่วนคนที่อยากอ่านครับ ก็สามารถคลิกลิงก์นะครับในคำอธิบายของวิดีโอนี้ แล้วก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูนะครับรายละเอียดของแต่ละ Generation นะครับว่าพวกเขามี Insight อย่างไร พวกเขามีความต้องการอย่างไร และนักการตลาดอย่างเราครับ จะตอบสนองความต้องการของ Consumer ทั้ง ห้า Generation ในวันนี้ได้อย่างไร โลกเราวันนี้ครับเราอยู่ในยุคของการที่เรามีผู้บริโภค ห้า Generation อยู่ด้วยกัน Insight Generation ที่ สอง จากหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ เราจะมาเจาะลึกกันในส่วนของ Insight Generation X หรือ Gen X กลุ่มผู้บริโภคที่น่าสงสารเพราะถูกนักการตลาดมองข้ามมานานครับ แต่วันนี้พวกเขาเริ่มก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารหรือไม่ก็ออกไปสร้างธุรกิจของตัวเอง จนมีกำลังซื้อที่มองข้ามไม่ได้ต่อไป น่าสนใจนะครับที่หนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ ของ Philip Kotlor เล่มนี้บอกให้รู้ว่า Insight Generation X หรือ Gen X เนี้ยคือกลุ่มคนที่ถูกนักการตลาดและแบรนด์ต่างๆ มองข้ามมานานครับ เพราะนักการตลาดส่วนใหญ่มักจะมองไปที่ Baby Boomer กลุ่มแรกๆก่อน หรือไม่ก็มองข้ามไปยังกลุ่ม Gen Y ที่มีจำนวนมากกว่า ไปเลย หนังสือเล่มนี้นิยามว่า Generation X คือคนที่เกิดในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบ เป็น Generation ที่โตมาในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำตอนเด็ก ทำให้พ่อแม่ต้องออกไปทำงานหาเงินด้วยกันทั้งคู่ แถม Gen X บางคนก็ยังเจอกับการหย่าร้างของพ่อแม่ที่มีมากกว่าคนรุ่นก่อน หรือ Baby Boomer อย่างเห็นได้ชัด เมื่อสังคมเริ่มเปิดกว้างกับการแยกกันอยู่หลังแต่งงานนะครับ หรือการมีลูกหลังแต่งงานนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมอเมริกา ในบ้านเราก็เริ่มเห็นเทรนด์แบบนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ และนั่นก็เองก็ทำให้พวกเขาเป็น Generation ที่ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเป็นส่วนใหญ่ พอเมื่อพ่อแม่ออกไปทำงานทั้งคู่ก็เลยรู้สึกสนิทสนมกับคนในครอบครัวน้อยลงมาก การติดเพื่อนจึงเป็นเรื่องปกติของคนกลุ่มนี้ ถ้าคิดถึงสังคมไทยครับก็น่าจะเป็นกลุ่ม Gen Y ที่พ่อแม่ไปทำงานทั้งคู่เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าบริบทสังคมในบ้านเราจะช้ากว่าที่อเมริกาสักเล็กน้อยนะครับ Gen X ส่วนใหญ่โตมากับการดูทีวี โดยเฉพาะรายการทีวีประเภท เอ็ม ที วี หรือซีรีส์ หรือรายการทีวีโชว์อย่าง Friends ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นพวกแบบซิทคอมต่างๆนะครับ เช่น สามหนุ่มสามมุม มารักซอยเก้า หรือว่าเป็นต่อ ยังเกิดทันกันใช่ไหมครับ ถ้ารายการเพลงในบ้านเราก็คงจะเป็นประมาณสัก โอ ไอ ซี แมลงมัน หรือพวกรายการคอนเสิร์ตต่างๆ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่วันนี้ผมเองก็จำชื่อไม่ได้แล้ว คน Gen X เองเนี่ยน่าสนใจตรงที่เป็น Generation ที่โตมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีมากมายนะครับ เป็น Generation ที่เริ่มรู้จักกับอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆอย่างจริงจัง เพราะที่ทำงานเองก็ต้องเริ่มปรับตัวมาใช้คอมพิวเตอร์และก็อินเทอร์เน็ตมากขึ้น พวกเขายังได้รู้จักกับยุคของเทป ยุคของ ซี ดี แล้วก็ยุคของ ดี วี ดี ไปจนถึงร้านเช่าหนังต่างๆ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าพูดคำนี้เด็กวันนี้จะรู้จักไหมนะว่าสมัยก่อนครับ บ้านเราและทั่วโลกเคยมีธุรกิจแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ เขาอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องไปเช่าหนังมาดูล่ะ ก็ในเมื่อมันมีหนังให้ดูบนออนไลน์ได้มากมายมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันครับ Gen X อย่างเราหลายคนก็ได้รู้จักกับออนไลน์สตรีมมิ่งไปพร้อมๆกับคนรุ่นใหม่ในวันนี้ เรียกได้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี Experience มากมาย และเราก็ได้เรียนรู้มันครับ และก็ได้ใช้งานจริงในแบบที่คนรุ่นก่อน Baby Boomer ไม่อยากจะเรียนรู้ใช้งานเท่ากับเราสักเท่าไหร่ แต่จากที่เคยมองข้ามมานานครับ เพราะถูกนักการตลาดมองว่ากลุ่ม Gen X เป็นกลุ่มที่มีจำนวนไม่มากพอจะสนใจ แล้วก็เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อไม่มีเงินถุงเงินถังเท่ากับ Baby Boomer แต่วันนี้นักการตลาดและแบรนด์ต่างๆล้วนมองคนกลุ่มนี้ด้วยความหิวกระหายตาเป็นมัน เพราะ Gen X ในวันนี้ก้าวขึ้นไปเป็นกลุ่มผู้จัดการในบริษัทต่างๆ หรือไม่ก็ก้าวไปเป็นผู้บริหาร หรือบางคนครับอาจจะลาออกจากงานประจำออกมาสร้างธุรกิจของตัวเอง เพราะรู้สึกว่าทำงานในองค์กรมานาน แต่ก็ถูก Baby Boomer รั้งตำแหน่งผู้บริหารไว้ ทำให้เขาไม่ได้ก้าวหน้าในบริษัทอย่างที่ตั้งใจนะครับ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Gen X ใน Marketing 5.0 ถ้าให้สรุป Insight Gen X จากหนังสือ Marketing 5.0 แบบสั้นๆ สรุปได้แบบนี้ครับ Gen X ในวันนี้นอกจากจะปรับตัวเก่งแล้วยังเป็น Senior แล้วก็เป็น Management เต็มตัว แม้พวกเขาจะมีจำนวนไม่มากเท่ากับ Gen Y ที่นักการตลาดเคยสนใจนะครับ แต่วันนี้พวกเขาก็มีความมั่นคงและมั่นคงพอตัวที่ทำให้แบรนด์ต่างๆนะครับ มองเข้ามาที่อำนาจการซื้อของพวกเขา ไม่สามารถมองข้ามกำลังที่พวกเขามีได้อีกต่อไป